ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนนะครับประจำเดือนเมษายนพุทธศักราช 2568 นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ชาวราศีเมถุนนะครับก็จะมีดาวประจำตัวนะครับเราจะเรียกว่านะครับตนุนะครับนะก็คือดาวพระพุธนั่นเองนะพระพุธนะครับในช่วงของเดือนนี้ไปสถิตอยู่ในภพไหนเรือนไหนนะครับก็จะเป็นการบอกเรื่องราวว่าเราจะเจออะไรยังไงบ้างถ้าเกิดท่านใดเคยผูกดวงนะครับด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดท่านก็จะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับนะครับถ้าดาวพระพุธไปสัมพันธ์ดีท่านก็เฮงถ้าไปสัมพันธ์ไม่ดีก็จะมีปัญหานะครับอ่ะตนุเราไปไหนนะครับไปอยู่ในภพที่ดีที่สุดนะครับก็คือไปอยู่ในราศีกุม นะครับตั้งแต่วันที่1นะครับไปจนถึงวันที่10เสวยเพชฌฆาตฤกษ์ก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจนะ วิ่งเข้าไปอยู่ในภพสุภะคำว่าตนุไปอยู่ในเรือนสุภะแสดงว่าสุภะเนี่ยแปลว่าความเจริญ สุภะแปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนสุภะแปลว่าการช่วยเหลือนะครับในเมื่อตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะก็แสดงว่าตัวเราเองเนี่ยมีโอกาสจะสำเร็จนะครับในช่วงวันที่1ถึงวันที่10เนี่ย เรามีโอกาสที่จะสำเร็จในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เราปรารถนาหรือในสิ่งที่เรามีความมุ่งมั่นนะครับถ้าเกิดว่าในพื้นดวงไม่ได้มีอะไรตัดทอนเนี่ยก็จะเป็นไปตามนั้นมันก็จะเกิดความสำเร็จแต่ถ้าเกิดว่าในพื้นดวงสัมพันธ์กาลกินีด้วยนะครับแล้วก็สัมพันธ์ดาวศัตรูด้วยเนี่ยมันก็จะลดหลั่นกันไปนะครับนะเพราะว่าดวงแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันแต่ดาวจรเนี่ยจะคล้ายกันนะครับพอดาวจรคล้ายกันปุ๊บถ้าไม่ได้เจออะไรที่มันรุนแรงมันก็ไม่โดนอะไรมากนะถ้าเราไปเจออะไรที่มันดีมันก็จะยิ่งเสริมมันก็จะยิ่งเฮงมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะในเมื่อตนุอยู่ในเรือนสุภะนะครับนั่นก็หมายความว่าเรามีโอกาสที่จะได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งเรามีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะครับในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เราหวังนั่นเองนะครับเพราะอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ย มาจากภพเรือนที่ดีในราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่าภพพันธุนะครับพันธุแปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์นะครับในเมื่อดาวเจ้าเรือนพันธุไปอยู่ในเรือนสุภะในช่วงวันที่1ถึงวันที่10เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะ happy นะครับเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่เราทำนะบางคนก็เกี่ยวเรื่องของการงานต่างๆนะครับก็อยู่ในจุดที่สบายใจได้ถ้าไม่ได้สัมพันธ์กาลกินีนะต้องให้ความสัมพันธ์กับกาลกินีมากเพราะว่า กาลกินีเนี่ยมันจะแปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัตินะครับถ้าเราเข้าไปเจอเนี่ยในภพดีแล้วไม่มีอะไรมาตัดทอนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันเฮงมากนะครับบางคนนะครับบางท่านพันธุไปอยู่เรือนสุภะได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งได้รับหน้าที่ได้ศึกษาต่อนะครับมีความสุขสบายเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์บางคนได้หลักทรัพย์นะครับบางคนพัฒนาหลักทรัพย์แปลสภาพหลักทรัพย์ไปทำ อะไรก็สุดแท้แต่นะครับนะหรือบางคนเนี่ยมีความคิดอยากจะรีโนเวทบ้านทำให้มันดีบางทีมีเงินมีทองมีอะไรประมาณนี้มันก็จะเกิดความคิดลักษณะประมาณนี้แต่ว่าจะทำสำเร็จไม่สำเร็จเนี่ย ก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละคนอีกทีหนึ่งนะจะเป็นตัวขยายอีกทีหนึ่งนะครับแน่นอนครับการที่ ดาวตัวเราอยู่ในภพสุภะแล้วก็พันธุอยู่ในสุภะเนี่ยเอาละให้สันนิษฐานก่อนเลยว่ามีความเจริญก้าวหน้าให้กับเรานะครับมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนเรานั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะยกย้ายนะครับตัวเราเองเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของในราศีมีน ในราศีมีนเนี่ยเราจะเรียกว่านะครับภพกัมมะ คำว่ากัมมะแปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตเราเนี่ยจะมีความใส่ใจนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานเป็นพิเศษนะและดาวพุธเป็นดาวสื่อสารนะครับเป็นดาวเอกสารนะครับก็มีเกณฑ์ที่ชาวราศีเมถุนนะครับที่จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของเอกสารสัญญา นะครับในลักษณะต่างๆนะครับดาวพุธเป็นดาว ธุรกิจดาวการตลาดนะครับดาวการค้านะครับก็มีเกณฑ์ที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการทำธุรกิจการค้าในลักษณะต่างๆเนาะอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับดาวพระพุธยังเป็นดาวเจรจานะ ในงานเนี่ยก็มีการลักษณะของการเจรจามีการต่อรองนะครับในลักษณะต่างๆอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับอีกภพเรือนนึงเนี่ยมาจากเรือนพันธุนะครับก็เหมือนกันนะครับพันธุเนี่ยวิ่งไปอยู่ในเรือนกัมมะนะครับเขาเรียกว่าเล็งเรือนตัวเองเนี่ย เป็นเจ้าเรือนแล้วเล็งตัวเองเนี่ยจะให้ผลดี 3-5 เท่านะครับนั่นก็หมายความว่ามีโอกาสมากๆที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยจะได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งนะครับหรือศึกษาเรียนต่อนะครับหรือ ทำให้วิถีชีวิตตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงในลักษณะต่างๆเนาะบางคนก็ไปหาความรู้เพิ่มเติมเพราะพันธุยังหมายถึงการศึกษาได้ด้วยนะครับพันธุยังหมายถึงกฎระเบียบข้อบังคับหรือสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรานะอยู่ในวิถีชีวิตเรานะครับนะเราก็ลุ้นแค่ว่าถ้าไม่ได้สัมพันธ์การกินีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ happy แล้วก็มีความสุขค่อนข้างจะดีนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้เสียหายอะไรนะครับนะอ่ะโอเคดาวพระพุธนะครับที่อยู่ในราศีมีนเนี่ยก็ตั้งแต่วันที่11นะครับถึง30สิ้นเดือนเลยย้ายไปเวลา 15:15 น. 11ถึง13เนี่ยเป็นฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์นะครับนั่นก็ไปถึงว่าเป็นฤกษ์ของการตัดสินใจนะครับแล้วก็วันที่14ถึง22เนี่ยเราจะเสวยราชาฤกษ์อันนี้ฤกษ์สะดวกสบาย ฤกษ์คนนิยมชมชอบนะครับจะได้รับการ support ช่วยเหลือจากหัวหน้างานนะหรือผู้ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็วันที่23ถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเสวยสมโนฤกษ์ก็เป็นฤกษ์นักบวชฤกษ์ใจดีอันนี้ถือว่าโอเคนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานเกี่ยวเรื่องวิถีชีวิตจะเป็นในช่วงของวันที่14นะครับจนถึงวันที่16เราจะเข้านวางพิษนั่นเองนะก็ให้เรามาระวังไว้นิดหนึ่งนะครับจุดที่ให้คุณจะทำอะไรยังไงมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะครับก็คือในช่วงวันที่21จนถึงวันที่22นะครับเราจะเข้านวางปุกเอกคุมโทษคุมภัยนะครับทำอะไรในช่วงนั้นถือว่าดีนะครับนะอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะครับเรามาดูดาวพฤหัสบดีนะครับที่ดาวพระพุธเราไปอยู่นะดาวพฤหัสเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับเราจะเรียกว่าภพกัมมะที่แปลว่าการงานการทำวิถีชีวิตความรับผิดชอบนะก็อันเนี้ยก็ถือว่าอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยก็จะครบปีแล้วนะใกล้ย้ายแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าก็ย้ายแล้วเขาเรียกว่ากัมมะนะครับไปอยู่ในเรือนของวินาศนะครับความหมายก็คือนะในเชิงบวกก็จะเป็นลักษณะของ นะครับการทำงานที่อยู่ในลักษณะของการ support ช่วยเหลือหรืออยู่เบื้องหลังนะครับหรือทำงานเป็นเหมือนคล้ายๆกับปิดทองหลังพระนะครับอะไรประมาณนี้นะเพราะเวลาดาวเจ้าเรือนกัมมะอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยออกหน้าออกตามากก็จะเป็นภัยนั่นเองนะครับเอาละอีกมุมนึงเวลากัมมะวินาศนะวินาศนี่แปลว่าเสียหายไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับนั่นก็หมายถึงว่าชาวราศีเมถุนหลายๆท่าน นะครับก็ ด้วยความที่ดาวเนี่ย นะครับภพเรือนเนี่ยไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ก็เลยส่งผลให้บางครั้งเบื่อบางครั้งเซ็งนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับถ้าเราเป็น ผู้ช่วยงานนะครับมันก็รู้สึกว่างานมันบางทีมันยากเกินไปหรือบางที ได้รับงานที่แบบว่า ไม่ถนัดจะเจอประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยบางทีธุรกิจเราไปต่อไม่ได้นะครับเวลาดาวเจ้าเรือนกัมมะเราตกวินาศเนี่ยมันจะไปลำบากแต่มันมีเงื่อนไข มันไปไม่ได้เพราะนะครับติดขัดเรื่องคู่สัญญานะครับติดขัดเรื่องคนที่จะมาร่วมหุ้นหรือ partner เราเนี่ยแหละที่มีปัญหาเพราะอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยท่านมาจากเจ้าเรือนปัตตนิ นะครับปัตตนิแปลว่าคู่สัญญาแปลว่าคู่ครองแปลว่าแฟนแปลว่าคนรักแปลว่าเพศตรงข้ามนะครับก็เหมือนกันนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยนะครับตกวินาศแล้วไปเชื่อมโยงกับคำว่าการงานเนี่ยแสดงว่ามันไม่พร้อม นะครับบางทีเนี่ยเราทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนาะบางครั้งคู่สัญญาเราเขาไม่พร้อมนะครับหรือมันทำให้ไปต่อยากนะครับหรือมันมีขั้นตอนซับซ้อนหลายอย่างนะครับเลยทำให้ไปลำบากนั่นก็หมายถึงว่าถ้าเราทำธุรกิจธุรกรรมอะไรที่มัน พึ่งพาคนอื่นมากอันนี้เราจะลำบากนะครับต้องพิจารณาให้ดีแต่ก็เอาละเดือนสุดท้ายละ นะครับเดี๋ยวช่วงเดือนพฤษภาดาวย้ายแล้วทุกอย่างก็จะเปลี่ยนและชาวราศีเมถุนก็บอกได้เลยชีวิตจะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือชนิดที่แบบว่า ตัวเองยังงงอ่ะนะรอทนหน่อยอีกสัก1เดือนนะครับเรื่องของการงานก็ ถ้ามันอึดอัดจนทนไม่ไหวจริงๆเนี่ย นะก็ทนอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไล่เราออกเนี่ยอย่างน้อยเราก็ได้ตามข้อกฎหมายแล้วจะกี่เดือนกี่เดือนชดเชยก็ว่ากันไปเพราะถ้าเกิดคุณทนถึงสิ้นเดือนนี้ได้นะครับรอดาวพฤหัสย้าย นะครับทุกอย่างจะกลับหน้ามือเป็นหลังมือเลยโอกาสอะไรจะเข้ามานะครับนะพยายามหน่อยอดทนหน่อยนะครับเรื่องงานนะส่วนเรื่องของคู่ครองนะครับเรื่องของแฟนนะเวลาดาวเจ้าเรือนนะครับ ปัตตนิอ่ะงี้แล้วกันนะ ปัตตนิไปวินาศแปลว่าห่างไกลคู่นะครับแปลว่าห่างไกลคู่ห่างไกลคู่ค้า ห่างไกลแฟนนะครับหรือ มันมีความรู้สึกว่า เหมือนเขามีโลกส่วนตัวนะช่วงนี้เราจะมีความรู้สึกว่าเหมือนแฟนเขาอาจจะมีความลับมี อะไรที่มันทำให้เรารู้สึกระแวงทำให้เรารู้สึกสงสัยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่พื้นดวงแต่ละคนด้วยนะ ถ้าเกิดในพื้นดวงเนี่ย แฟนเราเนี่ยเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะอันนี้จะไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าในพื้นดวงเนี่ยดาวเจ้าเรือนคู่ครองเราเนี่ยนะครับไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ คุณจะจับได้ว่าเขาอาจจะมีบ้านเล็กบ้านน้อย นะครับหรือคุณอาจจะจับได้ว่าเขามีกิ๊กหรือมีอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าดาวเนี่ยเวลาใกล้ย้ายเนี่ย คือเหมือนภารกิจ นะครับภารกิจของดาวเนี่ยเขามีหน้าที่ทำให้เราเป็นลักษณะอะไรประมาณนี้เนาะให้รู้ให้อะไรประมาณนี้พอเวลามันใกล้ดาวจะย้ายเนี่ยมันก็จะแบบ อีลุงตุงนางเข้ามาเนี่ยจะทำให้เราเองเนี่ย มีเซนส์ทำให้เรารู้สึกระแวงทำให้เรารู้สึกแบบว่า มันแปลกๆอะไรเงี้ยร้อนอกร้อนใจบางทีใจเต้นบางทีมีความรู้สึกผิดปกติบางทีมีเอ๊ะมีอะไรประมาณเนี้ยนะครับนะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ด้วยเหตุผลที่ว่า ดาวเจ้าเรือนปัตตานีไปวินาศนั่นเอง นะครับสำหรับคนโสดแบบไม่มีแฟนเลย นะครับก็แนะนำช่วงนี้อย่าเพิ่งมีใครเดี๋ยวรอให้ดาวย้ายก่อนนะครับเดือนหน้า นะค่อยมีนะก็จะมีคู่ที่ดีจะมีอะไรที่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเดือนนี้นะครับช่วงนี้ก็ดูกันไปก่อนจะเพิ่งตกลงปรงใจอะไรนะครับนะประมาณนี้ละกันนะอ่ะ โอเคนะครับดาวพฤหัสบดีนะในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่8เนี่ยเสวยณวางปุเอกภูมิปโรอันนี้ถือว่าดีนะครับเป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงอันนี้ดีนะ วันที่9จนถึงวันที่30เนี่ยนะครับเราเข้าฤกษ์เทสาตีก็เป็นฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่ก็คือเป็นฤกษ์ติดต่อนั่นแหละฤกษ์ติดต่อฤกษ์เข้าหาฤกษ์แบบคนหมู่มากอะนะครับประมาณนี้อ่ะโอเคนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูดาวนะครับพระศุกร์ นะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือน นะครับในราศีพฤษภ เราจะเรียกว่าภพวินาศนะครับวินาศก็แปลว่าสิ่งไม่คาดคิด ไม่คาดฝันนะครับนะแล้วก็วินาศจะหมายถึงความเสียหายต่างๆข้อกฎหมายกฎระเบียบ นะครับนะแล้วก็ต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศนะครับ วินาศไปไหนก็นะครับมาอยู่ในราศีมีนเขาจะแลกบ้านกัน นะครับเป็นอนุเกษตรสลับเรือนนะครับเขาแลกบ้านกันก็เลยส่งผลให้ดาวเนี่ยนะครับเข้มแข็งนะครับพอดาวเข้มแข็งเนี่ยบางทีเจอเรื่องอะไรยังไงมันก็ทานอยู่นะครับ คำว่าดาวเจ้าเรือนวินาศไปอยู่ในเรือนของกัมมะนะครับแล้วได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับก็แสดงว่ามันมีเกณฑ์ที่จะเจอเรื่องนะครับต่างๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องที่หนักได้ในกรณีที่ ในพื้นดวงเดิมเราเนี่ยมีดาวไม่ดีตั้งรับนะครับแล้วจับพลัดจับผลูนะครับปีนี้ดาวพระศุกร์เป็นกาลกินีจรนะ ก็จะเกิดเรื่องพอสมควรนะครับเกี่ยวกับเรื่องงานเกี่ยวเรื่องคู่สัญญา นะครับนะเกี่ยวกับเรื่องของความเสียหายอะไรต่างๆนะครับมันก็จะเกิดขึ้นได้ในกรณีที่ต้องย้ำนะเป็นกาลกินีเท่านั้นนะมันถึงจะเกิดนะครับแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีนะครับก็จะออกเรือนนี้มากกว่านะครับจะออกในเรือนของราศีตุลที่เราเรียกว่าภพนะครับปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะยิ่งถ้าเป็นเดชศรีมนตรีนี่ยิ่งดีเลยนะครับปุตตะไปอยู่ในเรือนการงานนะครับได้ตำแหน่งมหาอุดไม่พอยังได้อยู่กับดาวพระพุธนะครับซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำพุธศุกร์เนี่ยเป็นคู่ธาตุน้ำอยู่ในราศีมีนก็เป็นธาตุน้ำเลยส่งผลให้เป็นอสีติธาตุนะครับสิ่งที่คุณจะได้ก็คือ ความหมายก็คือปุตตะกัมมะคุณจะมีไอเดียจินตนาการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการงานมากนะครับคุณมีความคิดที่จะทำให้ ธุรกิจการค้านะครับหรือหน้าที่การงานคุณเนี่ยขยับขยายเติบโตขึ้นนะครับเพราะปุตตะยังหมายถึงการขยายสาขาด้วยนะครับบางคนก็คิดนะครับที่อยากจะย้ายงานไปที่ที่เรารู้สึกโอเค happy ก็ได้เพราะปุตตะยังหมายถึงสิ่งที่สบายใจ สิ่งที่สบายใจในเรื่องของการงานนะครับตรงนี้แล้วมันถึงตัวเราเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีอิสระถ้าไม่ได้สัมพันธ์กาลกินีก็ต้องบอกว่าเรื่องของการงานนี่ดี นะครับแล้วก็มีความสุขเกี่ยวเรื่องของการทำงานนะครับโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการปกครองบุตรหลานลูกหลานผู้ใต้บังคับบัญชา นะครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับแต่ว่าต้องมีดาวดีตั้งรับนะและเป็นทักษะที่ดีจะออกประมาณนี้นะถ้ามีดาวไม่ดีอริมรณวินาศกาลกินีเข้ามามันก็จะลดทอนไปนะเพราะอันนี้เป็นการทำนายภาพรวม นะครับซึ่งการทำนายภาพรวมเนี่ยนะครับมันจะต้องมีเหตุปัจจัยในเรื่องของดวงเดิมเราเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะถ้าดวงเดิมเราเนี่ยนะครับตั้งรับดีมันก็จะไม่มีปัญหานะครับเปรียบเหมือนเราอยู่บ้านเนี่ยแหละเราอยู่บ้านของเราทุกวันเนี่ยนะครับวันดีดาวจรดีๆเช่น คุณพ่อคุณแม่ลูกหลานมาหาอย่างเงี้ยก็เป็นเหมือนดาวจรดีมาหาก็ทำให้เรามีความสุขบางคนก็ให้เงินบางคนก็ซื้อข้าวของอะไรมาให้นี่คือดาวจรนะเหมือนในขณะเดียวกันนะถ้าดาวจรไม่ดีนะเราก็อยู่บ้านของเราเนี่ยคนเขามาทะเลาะหน้าบ้านนู่นนี่นั่นมีเหตุชกต่อยกันมีเหตุทำให้เกิดความรุนแรง บ้านเราก็อยู่ของเราดีๆแต่ไอ้ดาวจรมันเดินมาประมาณนี้มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมราศีเดียวกันเมถุนเหมือนกันแต่ทำไมดวงมันถึงกลับตาลปัตร บางครั้งเราทำนายว่าดีเอ๊ะแต่ทำไมเราไม่ดีอยู่คนเดียวคนอื่นดีอะไรเงี้ยก็ให้เราเข้าใจว่า มันมีเงื่อนไขในเรื่องของดวงเดิมคุณเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับนะประมาณนี้นะแต่ไอ้ภาพรวมเนี่ยจะเกิดผลแบบ จังๆหรือแบบอะไรประมาณนี้นะเราต้องรู้ดวงเดิมเราด้วยนะครับนะแต่ภาพรวมก็ดาวจรจะออกลักษณะประมาณนี้นะเอาล่ะก็คือเรื่องของการงานผมมองว่า นะครับปุตตะไปอยู่ในเรือนกรรมะเนี่ย นะครับได้คู่อสีติธาตุประมาณนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับและงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ ความหมายของดาวศุกร์เนาะการเงินการธนาคารการลงทุนนะครับการบริการการ take care ร้านอาหารอะไรประมาณนี้จะดีนะครับด้วยความที่ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาอุดบางคนทำร้านอาหารนี่ก็เกิด เขาเรียกว่าไอเดียจินตนาการคิดเมนูใหม่ๆออกมาเยอะแยะเลยอะไรประมาณนี้เนาะให้เข้าใจประมาณนี้นะอ่ะโอเคดาวพระศุกร์นะครับที่อยู่ในราศีมีนนะครับเสวยฤกษ์ดีนะเสวยราชาฤกษ์เลยเป็นฤกษ์ยิ่งใหญ่ นะครับเป็นฤกษ์สะดวกสบายนะก็ถือว่าดี แต่ว่าด้วยความที่ดาวเนี่ยเดินถอยหลังพอดาวเดินถอยหลังเนี่ยก็เลยส่งผลให้ไม่แน่นอนไม่ชัดเจนเท่านั้นเองนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะ เรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึง ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนภพมรณะความหมายเนาะมรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวัง ไม่ได้ดังใจ นะครับแต่เนื่องด้วยนะครับดาวพระเสาร์เนี่ยเดิมทีเนี่ยท่านเป็นเจ้าบ้านทั้งราศีมังกรและราศีกุมตอนที่ ราหูยังไม่เกิดนะครับพอมีดาวราหูเกิดมาเนี่ยนะครับพระเสาร์ก็เลยยก นะครับเรือนในราศีกุมเนี่ยให้เพื่อนซีก็คือราหูไปนะครับแต่เวลาเราโคจรกลับบ้านเราสักหนึ่งครั้งเนี่ย นะถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีไม่เป็นไรนะครับเนี่ย ย้ายไปในราศีกุมเนี่ยเขาเรียกว่าภพสุภะถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็เหมือนตัวเองกลับบ้านนะกลับบ้านก็คือเราจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนคอยช่วยเหลือนะครับหรือทำอะไรเนี่ยนะครับจะมีความชำนาญมีความถนัดนะครับแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้อะไรได้เร็วนะครับด้วยความที่ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวอึดเป็นดาวอดทนนะครับเวลารู้อะไรปุ๊บเนี่ยมันจะรู้จริงแต่อาจจะใช้เวลาในการศึกษานานนิดนึงนะครับแต่เขาจะเด่นในเรื่องของความอึดความอดทนนะครับเมื่อดาวพระเสาร์อยู่ในราศีกุมเทียบเท่าเป็นเกษตรก็เท่าว่าเรามีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนคอยช่วยเหลือนะครับแต่ในทางกลับกัน ถ้าบังเอิญนะครับคุณมีดาวพระเสาร์เป็นกาลกินีนี่คำพยากรณ์จะคนละอย่างเลยนะมันจะกลายเป็นว่าดาวเจ้าเรือนมรณะตกภพสุภะและเป็นกาลกินีแสดงว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องคดีความ คุณจะมีปัญหาเรื่องเก่าๆคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่มันพอกหางหมู นะเคลียร์ไม่จบเรื้อรังนะครับปวดหัวอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็คำว่ามรณะสุภะแปลว่าทำคุณคนไม่ขึ้นมรณะสุภะแปลว่า เครียดหรือกังวล นะครับเกี่ยวกับพฤติกรรมรอบข้างว่าจะไปทำอะไรผิดกฎหมายไหมไปทำอะไรที่มันไม่ดีไหมมันจะเครียดมันจะออกแนวประมาณนี้นะครับก็ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีถือว่าดีนะครับก็สามารถมีความสำเร็จนะครับคิดหมายอยากจะทำอะไรยังไงก็สามารถทำได้นะก็ประมาณนี้นะครับอ่ะ ดาวพระเสาร์นะครับในช่วงของเดือนนี้ก็นะครับเสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะครับตั้งแต่วันที่1ถึง30ก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจนั่นเองนะครับตัดสินใจดีก็เฮงตัดสินใจไม่ดีก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับอ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพระราหูนะ พระราหูเนี่ยเป็นภพเรือนที่ดีสำหรับชาวราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพ นะครับสุภะ นะครับชาวราศีเมถุนเนี่ย จะเป็นราศีที่มีเสน่ห์ถ้าจะพูดถึงเลยนะมีเสน่ห์ที่สุดในบรรดา12ราศี มีเสน่ห์แบบไหนไม่ได้มีเสน่ห์แบบผ้าพับไว้นะไม่ได้มีเสน่ห์แบบ ความรู้ความสามารถเขามีเสน่ห์แบบแรงปรารถนา มีแบบอารมณ์แบบน่าค้นหาเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนเพราะเขามีดาวเจ้าเรือนสุภะเป็นราหูนั่นเองนะครับสุภะไปอยู่ในภพไหนไปอยู่ในเรือนการงานนะครับเขาเรียกว่าสุภะไปกรรมะเวลาได้อะไรก็จะได้แบบฟุกๆจะได้มาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเพราะราหูเป็นเงา นะครับบางทีทำแบบที่เขาบอกว่านะทำให้มัวเมารุ่มหลงอะไรประมาณนี้นะครับถ้านึกไม่ออกก็นึกถึงสมัย อะไรอะถ้าเป็นสมัยนี้ก็เหมือนกับ คนที่ มีแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็มีไลฟ์สด แล้วก็มีการแจกอะไรอ่ะของฝันอย่างเงี้ยบางทีไลฟ์1 ชั่วโมงนะครับได้ของฝันเยอะแยะเลยอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเป็นชาวราศีเมถุนจะทำอย่างเงี้ยได้ดี นะคือในพื้นดวงเขานะเวลาคนหลงเขาขึ้นมานี่คืออารมณ์คล้ายๆกับ แมงมุมอ่ะนะครับที่ทำตาข่ายไว้อ่ะนะครับล่อให้คนเข้ามาเนี่ยนะประมาณนี้เลยนะคือเสน่ห์เขานี่คือ ถ้าดาวเดินดีๆนี่คือแบบ สุดๆอ่ะนะครับแล้วลัคนาเขาเป็นลัคนาเรือนคนคู่ด้วยนะครับมันก็จะเหมาะเกี่ยวเรื่องมันก็จะเหมาะเกี่ยวกับเรื่องของตรงนี้พอดี นะครับนะ มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับคำว่าสุภะไปกัมมะความหมายก็คือว่ามีความสำเร็จนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนั่นเองนะครับแล้วก็นะครับถ้าเกิดในพื้นดวงนะครับไม่มีอะไรมา ตัดทอนหรืออะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะดีแต่เอาล่ะยังไงมันยังวุ่นวายอยู่เพราะว่า นะครับด้วยดาวเนี่ยอยู่ตรงนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับมันก็ถามว่ามันส่งผลเสียหรืออะไรยังไงไหมมันก็ไม่เชิงนะเหตุผลก็เพราะว่าเขามาจากภพเรือนดีเป็นส่วนใหญ่ นะครับอย่างดาวพุธเนี่ย กับพระราหูเนี่ยนะครับท่านมาจาก ตัวเราเองก็แสดงว่าสุภะเนี่ยไปถึงตัวเราเองในเรือนการงานแสดงว่าเราเนี่ยจะมีวาจาดีคำพูดดีคำพูดที่สามารถโน้มน้าวชักชวนคนอื่นได้นะครับทำให้เคิร์มอ่ะเขาเรียกว่าอย่างนี้นะ ได้นะแล้วก็ไปสัมพันธ์กับดาวศุกร์เนี่ยซึ่งมาจากเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยนะครับมันก็จะมีลักษณะของงานใหม่ๆเข้ามานะแล้วมาเขาแบบบางคนเนี่ยเป็นคนที่หน้าตาดีบางคนที่บุคลิกดีอะไรเนี่ยบางคนเขาเห็นเขาชอบเขาลุ่มเขาหลงนี่ก็คือยอมทุกอย่างอะไรประมาณนี้จะคุยอะไรจะค้าขายอะไรมันจะง่ายไปหมดอ่ะนะครับประมาณนี้เลยนะครับในมุมดีก็ดีนะขออย่างเดียวอย่าเป็นการกินีนะถ้าไม่เป็นการกินีนี่ถือว่าดีสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับอ่ะนะครับดาวพระราหูนะครับก็วันที่1ถึง30นะครับเสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะครับก็เป็นเรื่องตัดสินใจนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึง นะครับ นะดาวพระอังคารนี้ถือว่าเป็นพระเอกเลยนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับนะ เพราะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับลาภะแปลว่าราบผลผลประโยชน์รายได้ นะครับแล้วก็สิ่งที่ปรารถนานะฮะลาภะมาไหนมาอยู่ในเรือนที่ดีที่สุดเกี่ยวเรื่องของการเงินเราเรียกว่าลาภะไปกระดุมพระนะถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมของใครเป็นประมาณนี้เขาเรียกว่าจะหาเงินเก่งหาเงินคล่อง นะลาภะก็แปลว่าความโชคดีความโชคดีมาอยู่ในเรือนของการเงินก็แสดงว่าความโชคดีเรื่องของการเงินถ้าเราจะทำอะไรเกี่ยวเรื่องของการเงินมันมีโอกาสที่จะเกิดความโชคดี นะครับแต่ถ้าเรามีดาวดีตั้งรับนะหรือทักษะเราดีนะอันนี้คือจะดีแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าอ่ะมีดาวมาตัดทอนมีดาวศัตรูมันก็จะค่อยลดหลั่นกันไปนะมันก็จะประมาณนี้และยิ่งถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมใครเนี่ยดาวลาภะดีอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหจะยิ่งแบบได้มากมายเลยเขาเรียกว่า เป็นดวงแบบดวงเศรษฐีเลยนะครับเวลาลาภะมากระดุมพระเนี่ยเขาเรียกว่าดวงเศรษฐี นะครับก็มีโอกาสที่ชาวราศีเมถุนนะครับจะเป็นเศรษฐีได้เหมือนกันนะแต่ว่าจะเป็นแบบไหนอาจจะถูกรางวัลก็ได้ นะครับนะหรืออาจจะได้จากมรดกก็ได้หรืออาจจะได้จากอะไรก็มันแล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนแหละนะครับแต่มันมีความโชคดีอยู่นะก็ยินดีด้วยนะครับนะบริหารเรื่องการเงินให้ดีคุณก็มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองนะครับอ่ะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับถ้า ดาวอังคารคุณเป็นกาลกินีมันจะคนละเวอร์ชั่นเลย นะครับบางคนงงเอ๊ะ ทำไมเมถุนบางคนรวยทำไม เมถุนบางคนภาระเยอะนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยมีภพเรือนหนึ่งอ่ะดีก็คือลาภะอีกภพเรือนหนึ่งถ้าไม่ดีเราก็จะวัดกันว่าปีนั้นเนี่ยถ้าดาวอังคารเนี่ยเป็นกาลกินีเนี่ยจะออกเรือนอริเยอะนะครับนะคำว่าอริก็คืออะไรอริกระดุมพระก็แปลว่ามีปัญหาเรื่องของการเงินนะครับนะแต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องการเงินเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงของคุณเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับจะเป็นการขยายเฉพาะดวงคุณคนเดียวนะครับว่าเอาละมันจะเกิดเรื่องนี้นะ บางคนไปอยู่กับลูกก็หมดกับลูกบางคนไปอยู่กับแฟนก็หมดกับแฟนอะไรประมาณนี้หรือบางคนหมดกับงานมันก็หมดกับงานนะมันจะไม่เหมือนกันนะแต่ดาวจรเนี่ยเขามาให้เรามาระวังว่าเอาละถ้าดาวเจ้าเรือน นะครับ อริของเราเป็นกาลกินีมันก็จะมีปัญหาเรื่องของการเงินเราก็ต้องมีการวางแผนเรื่องของการเงินจะหยิบจะจ่ายจะใช้อะไรยังไงก็ต้องมีการระมัดระวังให้มากที่สุดนะมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นั่นเองนะครับดาวพระอังคารนะครับก็นะครับสถิตอยู่ในราศีกรกฎตั้งแต่วันที่1นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 22:52 น.ย้ายเข้าไปนะ1-9 เสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ตัดสินใจนะครับ10-30 นี้เป็นฤกษ์ที่ดีนะเขาเรียกว่าราชาฤกษ์เวลาจะได้อะไรยังไงช่วงนี้เป็นช่วงที่ฮอตนะครับ10-20 เนาะเพราะเป็นฤกษ์ที่ดีให้คุณนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดหนึ่งนะครับ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีสิงห์เนี่ยเราจะเรียกว่าภพสหชะ สหชะเนี่ยก็แปลว่าเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องเดียวกัน นะครับเวลาดาวเจ้าเรือนสหชะเนี่ยไปสถิตอยู่ในราศีมีนนะครับเราจะเรียกว่านะครับสหชะไปอยู่ในเรือนของกรรมะก็คือทำงานเกี่ยวเรื่องของ connection การติดต่อการเข้าหานะครับแล้วช่วงนี้เวลาติดต่อเนี่ยเราจะเจอระดับ big big เจอระดับหัวหน้านะครับหัวหน้าฝ่ายผู้จัดการนะเจ้าของโรงงานเจ้าของบริษัทเลยเพราะอะไรเพราะดาวอาทิตย์ นะครับท่านเป็นดาวเจ้าของบริษัทนั่นเองนะครับและกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่เป็นมิตรกันดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยเป็นมิตรกันเว้นราหูนะครับแต่เอาละ3 รุม 1ยังไงก็ได้เปรียบนะครับนะทีนี้นะครับนะเรื่องของการติดต่อเรื่องของ connection เรื่องของการตลาดเรื่องของออนไลน์เนี่ยจะโดดเด่นมากนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับยิ่งคนที่ชอบไลฟ์สดหรืออะไรประมาณขายของอะไรประมาณไหนจะยิ่งดีเหตุผลก็เพราะว่าดาวเจ้าเรือนสหชะไปอยู่ในเรือนกัมมะนั่นเองนะครับและมันสัมพันธ์ดาวค่อนข้างเยอะและเป็นดาวที่ให้คุณนะอันนี้ก็ดีนะครับหลังจากนั้นโอ้โหจะยิ่งดีไปใหญ่เลย นะครับหลังจากย้ายไปในยิ่งดีไปใหญ่เลยนะอ่ะตอนที่อยู่ในราศีมีนนะ1ถึง13เนี่ยเป็นฤกษ์สมโนฤกษ์นักบวชฤกษ์ใจดีนะครับแล้วก็วันที่10จนถึงวันที่13เนี่ยเข้านวังปุเอกนะจะทำอะไรเกี่ยวเรื่องของการงานเกี่ยวเรื่อง connection การติดต่อช่วงนี้ดีนะครับนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับอ่ะต่อไปนะครับก็จะย้ายเข้าไปในราศีเมษนะโอ้โหยิ่งดีเลย ในราศีเมษเนี่ยเราจะเรียกว่า นะครับภพลาภะ นะคำว่าลาภะแปลว่าลาภผลผลประโยชน์นะครับรายได้ นะครับ ก็ต้องบอกว่าเวลาดาวเจ้าเรือนสหชาติอยู่ในเรือนลาภะก็แสดงว่าได้รับผลประโยชน์จากสังคมหรือคนหมู่มากนะครับจะทำอะไรค่อนข้างที่จะโดดเด่นสหชาติลาภะก็จะเป็นอะไรที่โชคดี นะครับโชคดีเกี่ยวเรื่องของสังคมสังคมตอบรับนะครับในลักษณะต่างๆเพื่อนฝูงให้โชคนะครับกัลยาณมิตรเจอกัลยาณมิตรอะไรต่างๆนะและดาวอาทิตย์ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งมหาอุดด้วยนะครับเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับและในรูปดวงเนี่ย นะครับดาวชาวราศีเมถุนเนี่ยเขาเรียกว่าได้ดวงจันทรีนะฮะเขาเรียกดวงครึ่งเสี้ยวเนี่ยเดี๋ยวจะมีดาวพระเกตุอยู่ตรงนี้นะเป็นราศีเดียวนะที่ได้ นะครับเพราะว่าตรงนี้มันแหว่ง <laughs> มีราศีเมถุนเท่านั้นเองที่มีตรงนี้เลยส่งผลให้เราเองเนี่ยสามารถจะช่วงของเดือนนี้นะเราจะขยับขยายหรือเราจะทำอะไรหรือปรารถนาอะไรเนี่ยมันจะง่ายกว่าเดิมนะครับเป็นอิทธิพลของรูปดาวเขาเรียกว่าดวงจันทรีดวงครึ่งเสี้ยวนั่นเองนะครับก็ถือว่าให้คุณนะครับอ่ะนะครับดาวพระอาทิตย์นะครับนะที่อยู่ในราศีเมษเนาะย้ายไปในวันที่14ถึงสิ้นเดือนนะเวลา 4:30 นะครับ17ถึง20นะครับเข้านวางพิษอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนสหชาไปลาภะเนี่ยนะครับแล้วเข้านวางพิษเนี่ยระวังถูก หลอกหรือสังคมหลอกนั่นเองนะบางทีใครอาจจะมายืมตังค์หรืออาจจะมาหลอกให้ลงทุนหรืออะไรระมัดระวังหน่อยนะครับระมัดระวังนิดนึงนะ เอาละต่อไปนะครับแล้วก็วันที่1จนถึงวันที่26นะครับเสวยทริโทแห่งฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ที่ดีนะครับเป็นฤกษ์ขอนะฤกษ์อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับแล้วก็วันที่27นะครับจนถึงวันที่30เนี่ยเข้ามหัทธโนแห่งฤกษ์เป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่จุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่24ถึง26นะเข้านวางผูเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นนะครับถือว่าได้รับผลดีจากสังคมและคนหมู่มากในช่วงนั้นนะก็ยินดีด้วยนะครับอ่ะต่อไปสุดท้ายนะครับดาวพระเกตุเนาะ ดาวพระเกตุเนี่ยนะครับในช่วงของเดือนนี้ให้คุณเต็มคาราเบลนะครับดาวพระเกตุเนี่ยอยู่ในภพสหชะนะครับก็ได้รับผลดี นะครับเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับเพราะดาวพระอาทิตย์จะอยู่2เดือนนี้เรื่องการงานเรื่องลาภผลนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนที่ออกชอบแนวสายมูนะครับก็สามารถไปสวดมนต์นะครับไหว้พระนะครับบูชานะครับพญาครุฑได้นะครับเพราะพระอาทิตย์คือพญาครุฑนะเนาะนะครับก็ขอพรขออะไรท่านได้นะครับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง นะที่ได้รับความ นิยมชมชอบนะครับของคนในหมู่บ้านหรือของคนในจังหวัดหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพราะคำว่าสหชะเนี่ยมันแปลว่าสังคมนะก็ต้องบอกว่าพระเกศเนี่ยให้คุณสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับจะมนต์จะสวดมนต์จะไหว้พระจะอะไรยังไงก็จะเป็นเสริมเรื่องโชคลาภเรื่องการงานต่างๆนั่นเองนะครับอ่ะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมของผมผิดพลาดประการใดอย่างต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดสนใจที่จะดูดวงนะครับกับอาจารย์ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เดือนเมษาก็จะมีโปรนะครับนะ500 บาทนะครับ60 นาทีแต่อันนี้จำกัดแค่วันละ1คิวนะเดือนหนึ่งดูแค่30 คนเท่านั้นนะครับนั่นก็หมายถึงว่าต้องรอติดต่อเข้ามาเนี่ยต้องรอคิวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับอยากจะดูเลยนะครับไม่ต้องรอนะครับก็อยู่ที่999 บาท60 นาทีนะครับโทรเข้ามาก็ได้ดูวันนี้เลยนะครับนะถ้าผมไม่ติดธุระอะไรนะก็จะได้ดูหรือไม่ได้ติดคิวท่านอื่นนะครับก็จะได้ดูเลยนะครับก็แต่ว่าเป็นราคาปกติอยู่ที่999 บาทนะครับนะขอทุกท่านโชคดีนะครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ อันนี้นะครับเราจะเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ ดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะเป็นการนะครับใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเรานะครับจัดทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบูชาดวงเรานั่นแหละครับนะท่านที่นะครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกนะครับ ติดขัด ขัดสนอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับจัดทำดวงพิชัยสงครามนะครับเพื่อเสริมเคล็ดมงคลต่างๆนะครับ ก็จะส่งผลให้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับได้รับการคลี่คลายนะครับหนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อนะครับเข้ามาได้ตามนะครับไลน์ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตานั่นเองครับ